ต้องอาบัติข้ออะไรก็ตามมันไม่เกิน6ข้อนี้นะครับเหตุต้องอาบัติมี6อย่างนะครับเพราะไม่ละอายไม่รู้ถูกความสงสัยครอบงำ สำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าควร สำคัญในสิ่งที่ควรว่าไม่ควร หลงลืมสติไม่ละอายคืออะไรนะ ไม่ละอายเนี่ยที่นี้เนี่ย มันจะตรงกับอีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าผู้เก้อยาก ทุมมังกุ เก้อคือเก้อเขินอ่ะ พวกเราบวชมาแล้วเนี่ยเรามีแค่2อย่างแหละครับ ไม่เป็นลัชชีก็อลัชชีอ่ะ ลัชชีก็ผู้มีความละอาย อลัชชีก็ผู้ไม่มีความละอายมันเหมือนคำด่าไหมแต่ว่าเราก็เป็นได้นะครับ เพียงแต่ว่าเรื่องลัชชีหรืออลัชชีเนี่ย มันไม่ใช่เป็นแล้วคือเป็นทั้งชีวิตนะในวันเดียวกันเนี่ยท่าน อาจจะเป็นลัชชีอลัชชีสับไปสับมาได้ทั้งวันเลยนะ ท่านจะเป็นอลัชชีได้ยังไง ลัชชีคือผู้ละอายต่อบาปหรือว่าถ้าพูดอีกศัพท์หนึ่งเขาเรียกว่าเป็นปิยะสีโลนะครับผู้มีศีลเป็นที่รักผู้ที่เคร่งครัดสิกขาบทเนี่ยเป็นลัชชี อีกพวกหนึ่งเรียกว่าอลัชชี ผู้ไม่มีความละอาย ลักษณะอลัชชีนะครับมี3อย่างเป็นคาถานะมันจากคัมภีร์วินัยปิฎกปริวารสันจิตจะอาปติงอาปัชติอาปติงปริคูหติอคติขมนันจะขจติเอทิโสวุจติอลัชชีปุคโลผู้จงใจต้องอาบัติจงใจปกปิดอาบัติ ถึงอคติพวกนี้เรียกว่าอลัชชีบุคคลจงใจต้องอาบัติคืออะไร รู้ว่าสิกขาบทเนี้ยพุทธเจ้าห้าม คำว่ารู้ว่าเป็นอาบัติเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องรู้ชัดๆนะว่านี่เป็นสิกขาบทปาจิตตีย์นี่เป็นสังฆาทิเสสนี่เป็นสิกขาบทชื่อนั้นชื่อนี้ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ แค่ท่านรู้ว่าสิ่งนี้ไม่สมควรอ่ะ และท่านขืนทำลงไปอ่ะ เนี่ยแหละถือว่ารู้ว่าเป็นอาบัติแล้วยังขืนทำแล้วนะครับ อาบัติที่จงใจต้องอ่ะมันเป็นอันตรายิกธรรม คือเครื่องกั้นสุคติและกั้นการบรรลุธรรม ฉะนั้นท่านก็จำมันหลักได้เหมือนกันนะ ทุกวันนี้อรหันต์เต็มบ้านเต็มเมืองนะครับใครที่จงใจต้องอาบัติอยู่อ่ะไม่มีทางเป็นพระอรหันต์ไม่ต้องอรหันต์หรอกแม้แต่ผู้ได้ฌานก็ไม่เป็นไม่มีทางเป็นพระอริยบุคคลได้เลยนะครับถ้ามีการจงใจต้องอาบัติจะเป็นพระอริยะได้ยังไงแม้แต่เป็นภิกษุดีๆยังไม่ได้เลยเป็นภิกษุที่เป็นลัชชียังไม่ได้เลยแต่ก็พูดซ้ำอีกทีนะว่าลัชชีกับอลัชชีเนี่ยขึ้นอยู่กับขณะจิต ขึ้นอยู่กับขณะจิตเลยนะครับ คือยังไงมันเป็นไปได้ที่เราเป็นปุถุชนนะบางทีมันหลุดไปอ่ะเดินทางโดยสารอย่างเงี้ยนะไปนั่งรอรถทัวร์อย่างเงี้ยแหมมันเปิดมวยอยู่พอดีเลยตอนแรกก็พยายามสำรวมอยู่นะมองชั่วแอกอยู่นะเขาก็เชียร์เสียงมวยก็ดังเหลือเกินนะคนพากย์คนอะไรแหมสักหน่อยไหมเรียบร้อยเลย นะครับพอเงยหน้าปุ๊บก็เรียบร้อยแล้วเป็นอาบัติแล้วแต่คราวนี้พอดูไปสักพักหนึ่งความละอายเกิดขึ้นมานี่ก็ลัชชีธรรมเกิดขึ้นมาในใจก็ใส่ใจอย่างนี้ว่าเดี๋ยวกลับไปถึงที่หมายปุ๊บเนี่ยจะรีบทำคืนทันทีเลย เห็นไหม ไอตอนที่ท่านใส่ใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจริงๆลัชชีธรรมเกิดแล้วนะแต่ว่ามันยังไม่สมบูรณ์เท่าไหร่ไม่ต้องไปปรงให้เรียบร้อยก่อนนั่นแหละ เพียงแต่ว่าถ้าพูดถึงขณะจิตอ่ะเนี่ยตอนนั้นท่านเป็นลัชชีแล้วตอนที่ท่านคิดว่าจะทำคืนจะไม่เอาอีกแล้วเนี่ยเวลาเห็นเพื่อนทำผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปเหมาว่าเขาเป็นอลัชชีตลอดอ่ะ มันเป็นช่วงๆก็ได้อย่างพวกเราก็เหมือนกันนะครับมันอาจจะเป็นช่วงหนึ่งอาจจะเป็น หลายเดือนหลายปีก็ได้นะ คือมันอลัชชีเป็นหลายๆปีไปเลยอย่างเงี้ย แล้วก็ภายหลังได้ฟังธรรมสักครั้งหนึ่งอ่ะ มันเป็นไปได้นะท่านที่เกิดท่านได้ฟังธรรมที่ถูกอัธยาศัยท่านนะ มันโดนใจจริงๆอ่ะ ท่านกลับตัวเลยนะ จะเป็นคนผู้ศีลจะเป็นคนไม่รักษาศีลจะเป็นคนย่อหย่อนความเพียรฮึกเหิมขึ้นมาเลยว่า ต่อไปนี้เราจะเป็นลัชชีเราจะตั้งใจรักษาศีลเราจะตั้งใจท่องหนังสือเรียนหนังสือ มันอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ที่เป็นอาบัติและโทษหนักสุดเนี่ยคือข้อนี้นะไม่ละอาย ส่วนไม่รู้เนี่ยมันก็มีโทษกรณีที่ว่าไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจจะให้รู้อ่ะ ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละอยู่ไม่รู้แหละผิดก็ผิดไปสิเคยมีคนมาปรึกษาวินัยเยอะเลยนะมาถามยิ่งสังฆาทิเศษอะไรเงี้ยที่ต้องอยู่ปริวาสนานๆเงี้ยบางคนหน้าทึ่งมากเลยนะ คุยกันแล้วเนี่ยอะไร ท่านไม่เคยปลงอาบัติเลยเหรอ เป็นไปได้ยังไง เป็นหลายๆปีอ่ะ ก็บอกว่าท่านไม่ได้ปลงอ่ะแล้วว่าท่านก็ไม่มีลงโบสถด้วย ผมฟังอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยผมไม่ได้ตำหนิที่วัดนั้นนะผมตำหนิรูปนั้นแหละ ถ้าเกิดท่านอยู่วัดอย่างนั้นนะท่านอยู่ไปยังไงตั้งหลายปี ผมจะบอกให้ย้ายวัดตลอดเลย มีคนมาทักผมเยอะเลยว่าหาว่าผมกวนนะครับผมบอกย้ายวัดสิครับ ผมไม่ได้พูดเล่นนะ พูดจริง ท่านจะไปรักษาวินัยอยู่รูปเดียวในวัดได้ยังไง ถ้าเกิดเขาเละเทะทั้งวัดอ่ะ ท่านจะไปอยู่รูปเดียวมาเคร่งอยู่รูปเดียวโอ้โหจะจริงจังอยู่รูปเดียวมันจะไม่ได้ยังไงแล้วย้ายวัดนะครับ ท่านอย่าเพิ่งให้มันย่อหย่อนนะท่านรู้ใจตัวเองอยู่ว่าตอนนี้มันเริ่มชักห่อเหี่ยวนะท่านก็เข้าไปหาครูบาอาจารย์แล้วไปฟังโอวาทบ่อยๆนะครับให้ท่านคึกมาใหม่ กลับมาต่อไม่ละอายไม่รู้ข้อ3ความสงสัยครอบงำคือถ้าภิกษุเกิดความสงสัยว่าไหนควรไม่ควรปุ๊บเนี่ย ควรถามพระวินัยธรก่อน พระวินัยธรถ้าเอาแบบง่ายๆคือผู้รู้วินัยแล้วกันผู้ชำนาญวินัย ผมว่าแต่ละวัดเนี่ย ควรจะมีอย่างน้อยหนึ่งรูปนะที่พอจะรู้วินัยเป็นหลักได้อะ คือกะว่าเวลาเพื่อนในวัดสงสัยวินัยก็ไปถามรูปนี้รู้กันถ้าเราสงสัยข้อไหนอย่าเพิ่งทำไปหาถามอาจารย์ก่อนถ้าเป็นเรื่องสมควรก็ทำถ้าไม่สมควรก็ไม่ทำนะครับแต่ภิกษุที่เป็นตัวอย่างตรงเนี้ยไม่ใช่อย่างนั้น ควรไม่ควรไม่รู้แหละทำก่อนซะเลยแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าย่ำยีรุ่งละเมิดสิกขาบทนะ ถึงแม้สิ่งนั้นสรุปว่าสมควรก็จริงอ่ะแต่ภิกษุเนี่ยเป็นอาบัติทุกกฏ เพราะสงสัยและยังขืนทำข้อที่4สำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าควรนะครับ คืออย่างเช่น พระเนี่ยมีเนื้อที่ห้ามฉันอยู่ก็คือพวกเนื้อหมีเนื้อหมา เนื้อคนอะไรแบบเนี้ย คราวนี้เนื้อหมีมันคล้ายกับเนื้อหมู พระไปเห็นเนื้อหมี ก็เข้าใจว่ามันเป็นเนื้อหมูก็เลยฉันไป ก็เป็นอาบัตินะครับ แบบนี้เขาเรียกว่าสำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าควร แบบนี้เป็นอาบัติก็จริงแต่ไม่กั้นสุคตินะ เพราะไม่ได้จงใจ เข้าใจผิดนะครับแต่กรณีอย่างเงี้ยถ้าเกิดมารู้ทีหลังก็ต้องปลงอาบัตินะไม่ใช่ว่าอ๋อเราไม่จงใจไม่เป็นไร ไม่ใช่นะครับ ก็อย่างที่บอกไปว่าถึงไม่จงใจต้องอาบัติแต่ก็ปกปิดได้อยู่ถ้าเกิดไปเก็บไว้ไม่ยอมทำคืนก็มีโทษอยู่เหมือนกันต้องทำคืนนะข้อที่5ตรงข้ามกัน สำคัญในสิ่งที่ควรว่าไม่ควร สลับกับเมื่อกี้นะครับเข้าใจในเนื้อหมูว่าเป็นเนื้อหมี มันเนื้อหมูถูกอยู่แล้วฉันได้ แต่ไปคิดเอาว่ามันเป็นเนื้อหมี กรณีอยู่ในวัดที่ใกล้ป่าใกล้นายพรานถ้าเป็นอย่างเงี้ยอาจจะสงสัยได้เขาไปล่าหมีล่าเสือล่าอะไร แต่ถ้าเกิดท่านอยู่แบบเนี้ย หาคิดมาเนี่ยผมว่ามันแปลกๆกันนะ ใครจะเอาเนื้อหมีมาถวายพระในที่นี้ใช่ไหม เหมือนต้องมีเหตุท่านหน่อยให้มันพอสงสัยได้ถึงค่อยไปคิดอย่างนี้นะครับ อ่ะกรณีนี้คือตรงข้ามกับเมื่อกี้เข้าใจในสิ่งที่ ควรว่าไม่ควรนะครับอันนี้ก็เป็นอาบัติได้เหมือนกันนะเพราะอะไร เพราะ แทนที่จะถามให้มันชัดเจนว่ามันคือเนื้ออะไรดันฉันไปเลยกรณีอย่างเงี้ยวิธีการที่ถูกต้องคือถ้าท่านไม่ชัดเจนจริงๆว่ามันคือเนื้ออะไรท่านถามเลย ถามโยมที่เขาถวายอ่ะโยมอันนี้เนื้ออะไร อย่างนี้นะให้มันชัดไปเลยสุดท้ายคืออะไรหลงลืมสตินะครับ ข้อนี้จริงๆมีเยอะนะหลายสิกขาบทเลยเช่นข้อ เก็บผ้าไม่เกิน10วันอย่างเงี้ย ไม่ได้นับวันไว้ อยู่ไปเรื่อยอยู่ไปเรื่อยเอ้าเห็นผ้าอีกทีนึงเอ๊ะกี่วันแล้วเนี่ย12วันแล้ว เป็นอาบัติไปแล้วอย่างเงี้ยนะครับเรียกว่าต้องอาบัติเพราะหลงลืมสตินะครับหลายๆอย่างที่มันเกี่ยวกับเรื่องการนับวันน่ะ สัตหตริอย่างเงี้ยพวกน้ำมันน้ำผึ้งอย่างเงี้ยได้7วันใช่ไหม ก็เอ้าดูอีกทีหนึ่งเกิน7วันไปแล้วเป็นอาบัติไปแล้วอย่างนี้นะครับพาทวนอีกทีนะ ไม่ละอายไม่รู้ถูกความสงสัยครอบงำสำคัญในสิ่งที่ไม่ควรว่าควรสำคัญในสิ่งที่ควรว่าไม่ควรหลงลืมสติ